จิกหมอน ลูกตาลอาร์สยาม Imagine
มีชื่อภาษาอังกฤษด้วย Imagine เพลงไทยชื่อภาษาไทยชื่อจิกหมอน
คือต้องหันหลังมองตลอดเพราะกลัวคนจะเดินขึ้นบันไดมา มันเป็นโฮมออฟฟิศ ที่เอามาเพราะว่ากระแสใน Twitter มันแรง เพราะว่ามันมีความเป็นเกาหลีด้วยอะไรเงี้ย
อื ม
ตอนแรกก็นึกว่าเป็นแค่เกาหลีขำๆเล็กๆน้อยๆดาราเขาเรียกว่าอะไรวะ
อืม
พระเอก MV ก็เป็นคนเกาหลี
อ๋อเหรอ
แถมมีซับภาษาอังกฤษและภาษาเกาหลีด้วย
จริงเหรอ
ใช่แต่ต้องกดใน YouTube นะไอ้นี่เบิร์นโหลดมาไม่ได้โหลดมา คือต้องคิดจะทำอะไรแน่นอนแหละ จะไปโปรโมทที่นู่นหรืออะไรแต่ไม่แน่ใจ
เอออ่าลองดูลองดู
ไป
โอ้โหสีชมพู
มาม่าเหรอ
หน้าเหมือนใครก็ไม่รู้
ยองจี
เหมือนเหรอ
แต่น่ารักเนาะ
เออ
ดูแบบไม่ต้องแต่งเยอะอะไร
จมูกบ้านดีเหมือนกัน
เนี่ยชุดน่ารัก ไม่ต้องโปมากก็น่ารักดีอะ
เออเอ๊ะ
เมนชั่นถึงอีกค่ายได้ป่าวะ
อืมค่ายไหน
ที่ทำเกิร์ลกรุ๊ปของอีกค่ายค่ายใหญ่ที่ตึกอยู่ตรงอโศกข้างๆมสว ไม่ได้พูดชื่อนะเว้ย
เออ
คืออันนั้นนะเขามี ศิลปิน ที่ดีแต่ค่ายอ่ะ
อืม
นี่ MV น่ารัก
อุ้ย มีเอฟเฟกต์
ทักตัวได้ก่อน มุ้งมิ้งตลอด
จิกหมอนทุกครั้งที่เจอหน้าเธอ
ฟินฟินเวอร์ นี่คือสไตล์ MV เกาหลีเลยนะ
เออ
เร่งแสงแบบว่า เนื้อภาพคุ้งๆ มาม่าใช่ไหมที่นางเล่นน่ะ
มาม่า อะไรที่เป็นบะหมี่บ้านเราเรียกอย่างนี้กันหมดเลยเนาะ
ทำไมมันต้องเป็น8บิตวะ คอนเซปต์มันคืออะไร
กริบ
น่ารักดีอะ แต่ท่ามันไม่ค่อยเข้ากับเนื้อเลย
แต่มันก็เข้ากับ MV นะ
อยากให้เปิ้ลหน่อยหน่อยหน่อย
อันนี้เพลงแรกเขาป่ะหรือว่าเขาเคยออกมาก่อน หรือไม่รู้
เคยดู รายการที่ใบเตยอาสยามไว้ออกอ่ะเหมือนเห็นคนนี้ด้วยอ่ะ
อืม เหรอ
เขาอาจจะอยู่ในอาสยามนานแล้ว โหนี่สายลูกทุ่งเหรอวะ
อ๋อ
เดาเดาน่าจะใช่ ฟิตฟินเวอร์ รัว
พระเอกตัวแข็งมาก
จังหวะมันก็น่ารักเนาะ ให้เดาปะ
ว่า
กีฬาสีเด็กประถมอ่ะ มันต้องมีเพลงนี้แน่ๆ
เออครูอนุบาลอ่ะ
ฟินฟินว่ะ
ชอบเอาเพลงค่ายเนี่ย
ร้องได้แล้วอ่ะน่ารักโอ้โหมุมนี้ไม่รอดว่ะ
ให้น้องๆอนุบาลเต้น <laughs>
อืม
เอาใช้เลนผิดประเภทเปล่า <laughs> โดนด่าบ่อย
ไม่น่าขึ้นแบบนี้เนาะ งานจ้างงานโชว์อเดลต้องขึ้นไหมอเดลเต็มวง
<laughs> อะไรอ่ะ มีเบื้องหลังด้วย
<laughs> น่ารักดีอ่ะ
อืม
น่ารักคนเนี้ย
ชนทิชา
Subscribe ตรงนี้นะคะเฮ้ยอะไรวะ อ่ะยังไม่จบอีก
<laughs> นี่อะไร อ๋อมี อ๋อเขาก็เคยออกมาก่อนแล้วเนาะ
ช่างมันเถอะงั้นจบแล้ว
<laughs>
ก็น่ารักดีก็เป็นแบบว่านิมิตหมายอันดีที่
อ่า
MV เพลงไทยน่ารักดูมีความสามารถในการใช้กล่องทำสีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถึงจะไม่ค่อยมีความหมายอะไรก็ตามก็แต่ว่าเพลงมันเป็นเพลงน่ารักไงเพลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ต้องแบบ
อืมอืมอืม
meaning close up อะไรขนาดนั้นปะ
จ้ะก็เกาหลีไง ตามไปดูเกาหลีก็มีนิ่งก็
อืม ไม่แต่ว่าเกาหลีเขามี story กว่านี้ไง
เออก็จริง
เออก็โอเค แล้วก็ไม่ต้องแต่งตัวโป๊ด้วยเนาะพาสเทล
นี่แต่ว่าเกาหลีสมัยก่อนอะทรงประมาณนี้เลยนะ
อืม
เขาจะแบบ ไม่ค่อยอะไร
นี่ทำพอฟังเพลงนี้ทำให้นึกถึงเพลงเพื่อนเรา แต่จำไม่ได้มันร้องยังไงนะ มุงมิงมุงมิงอุตาอุตาอะไรวะ
อุตาอุตา
ของเยลไปลองหาดูกัน
เออเดี๋ยวเอาลิงก์แปะไว้ให้ข้างล่าง
ใช่ใช่มันร้องยังไงจำไม่ได้ เออนั่นแหละน่ารักดีแล้วเดี๋ยว
เออ
เราจะทำ react เยลไม่ใช่ เดี๋ยวจะแปะของเยลไว้ให้ด้วย
จ้า